ดีฮะผมมิกนะครับจากช่อง DTCH ครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server 535 นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ครับสำหรับในการเล่นของผมนะครับวันนี้ก็มีการเกิดการเซอร์ไพรส์เล็กน้อยตรงที่ว่าID ผมเนี่ยมันเติบโตโดยทางที่แบบว่า ในประมาณ roll ที่สัก 6-7 เนี่ยผมได้ตัวละครอย่างเมทัลไนท์มามันก็ทำให้แบบทีมผมแม่งแบบ เฮ้ยคือแบบมันว้าวมากเลยคือแบบทีมเรามีตัวละคร damage หมู่เพิ่มมาอีก2ตัวละครคือผมเปิดได้ Golden Ball ใน roll เดียวกับเมทัลไนท์ด้วยนะครับก็คือตอนแรกอ่ะคือผมอ่ะตั้งเป้ากับถูกเสริมนะว่าผมอ่ะอยากได้เมทัลไนท์มากเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะเอาจริงถึง skill หรือ passive อะไรต่างๆมันจะไม่เก่งอะไรมากแต่ผมแค่ชอบดีไซน์ตัวละครมันแบบมันเท่มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้ทีมผมเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเป็นมีรูปมีร่างบ้างแล้วครับแต่ว่า ยังขาดตัวละครอย่างเป็นกึ่งกึ่ง support กึ่ง sup damage อยู่นี้ครับนิดนึงเนาะครับแล้วก็มีอย่าง2ตัวละครที่ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยอาจต้องถอดออก อย่างแรกก็เป็นไมโครพลาสมาอนาคตถ้ามาจริงๆเนี่ยผมอยากให้เป็นราชาหน้าฟ้านะครับ ส่วน ราชาใต้ดินเนี่ย ถ้าล็อกเลยนะแบบล็อกเลยนะก็จะเป็นโซนิกแทนนะในการเล่นนะครับ ก็ในทีมผมเนี่ยก็เพิ่มอย่างมาอีก2ตัวละครนะก็คือเป็นเมทัลไนครับที่เป็นตัวละครเปิดนะครับแล้วก็รองมาคือโกลเด้นบอลครับเป็นตัวละคร ตีหมู่นะครับที่มี skill ที่สามารถบวกขยี้ได้นะครับตัวละครที่รองมาอีกทีนึงก็เป็นไมโครพลาสมาในการออก skill นะครับผมก็จะเน้น3 damage อยู่แค่3ตัวละครนะครับก็คือเรียกว่าเสี่ยงดวงเลยครับว่า damage ใครจะแรงกว่าฝั่งตรงข้ามกับฝั่งเรานะครับ ครับก็ในวันนี้ผมจะจบอยู่ประมาณเวล34นะครับส่วนอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราให้ดูภาพเลยนะเขาเรียกว่าดูไปเลยกันนะครับว่าใส่อะไรบ้างอะ ก็ประมาณนี้เน้นเลือดนะครับตัวแท้งเหมือนเดิมนะส่วนเด็กเนี่ยผมก็จะเน้นแบบ damage นิดนึงนะเผื่อแบบจะได้ลูกไฟเพิ่มนะครับ เมทัลไนครับก็คือเป็นตัวละครเปิดก็ต้องใส่ออฟที่เป็นออฟลอง speed นะครับก็ยังดีที่ผมสุ่มได้โจมตีแล้วก็เป็นออฟลอง speed นะที่เป็น30นะครับ ส่วนราชาเนี่ยผมเอาใส่มาไว้เฉยๆนะเพื่อแบบเอา skill บ้างอาจจะมีเน้นโจมตีบ้างอะไรแบบนี้นะครับไม่เหมาะกับการยืนแทงมากเท่าไหร่นะสำหรับราชานะครับราชาใต้ดินนะถ้าผมพูดผิดเมื่อกี้นะแล้วก็เป็น Golden Ball ครับก็อย่างที่รู้ๆครับเป็นตัวละคร damage นะแต่ว่าผมก็หา damage ได้แค่นี้นะจริงๆ <laughs> แล้วก็ไมโครพลาสมาครับตัวทำหากินของผมเลยตอนนี้นะก็คือเป็นตัวละคร damage ลองมาอีกทีนึงนะประมาณนี้รูปแบบทีมผมการเล่นประมาณนี้ครับ ส่วนอันดับของในวันที่2เนี่ยผมก็ปลดเวล30นะครับพอดีเนาะตอนนี้ปัจจุบันผมอยู่อันดับที่156ครับพลังมาอยู่ที่ 38,687 นะตอนแรกผมคิดว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีสุลต่านแน่นอนว่ะพอ เวล30มาเปิดอันดับแล้วมาดูโอ้โห สุลต่านนี่เยอะมากจริงนะเอาจริง ถามว่าไหวไหมถ้าขึ้น top ได้เนี่ยผมว่าไหวนะจริงๆเพราะสุลต่านจริงๆเนี่ยก็มีไม่ถึง10คนนะเอาจริงๆนะถ้าเขาเล่นจริงจังนะครับ ผ่านด่าอะไรประมาณนี้เนาะส่วนอันดับนะครับตัวละครสุดแกร่งครับก็อยู่อันดับที่268ครับตัวละครผมเป็นซุปเปอร์ดัชชายนะครับก็พลังอยู่ที่ 177นะไอ้71นะครับผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นดักชายได้ไงวะ <laughs> กิลครับตอนนี้ผมอยู่อันดับที่5นะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยทางกิลน่าเตะผมออกไม่รู้ผมเป็นกิลเดิมผมจำกิลรูปแบบเดียวนะไม่รู้อะ คือดีเขาเตะผมออกครับเหมือนประมาณผมมาเล่นเกมตอนเกือบบ่ายๆเขาเตะผมออกเลยผมก็โอเคไม่เป็นไรนะมันคือทางที่ดีของเขาเขาก็อยากให้กิลเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ เขาเรียกว่าดันพลังได้สูงนะครับโอเคไม่เป็นไรเนาะ ส่วนรับประลองเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นสายฟรีแนะนำว่าให้เล่นวันละ10รอบนะคือพยายามอัดเพชรสักนิดนึงนะแพ้ชนะไม่เป็นไรนะแต่พยายามไม่แพ้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างแรกอ่ะคือของรางวัลรายวันในการเราเล่นนะครับถ้าเราเล่นครบ10รอบเนี่ยเราจะได้เศษชิ้นส่วนมาสามารถเอาเศษตรงเนี้ยเอาไปทำให้โซนิกขึ้น5ดาวด้วยเร็วๆนะประมาณนี้ครับ ปัจจุบันผมอยู่อันดับที่128นะคือผมดันมาเพื่อเอาเพชรแล้วก็ทำ quest รายวันไปถึงว่าเอาตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าเป็นของฟรีก็ไม่อยากพลาดนะครับ โอเคผมจะไล่ไปทางฝั่งนี้แล้วนะ โอเคแล้วก็มาท้าต่อสู้นะก็เปิด ชิ้นส่วนอะไรนะตรงนี้ก็แนะนำว่าถ้าเป็น day 1แรกๆเนี่ยช่วงประมาณเกือบ7วันเนี่ยพยายามหาตัวละครที่เป็น SSR หรือว่าตัวละคร damage เราเนี่ยหาเศษไปก่อนแล้วกันนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยหาโซนิกอ่ะ มาใส่แทนนะโซนิกร่าง2นะครับ ส่วนแลบ วิจัยยืนเนี่ยยีนไม่ใช่ยืน <laughs> แลบวิจัยเนี่ยผมแนะนำว่าก็แล้วแต่คนนะว่าจะดันถึงไหนผมก็ดันแบบมาแค่ ให้ผ่าน quest ก็พอแล้วครับมันยังไม่ late game อะไรมากผมว่าก็ไม่รีบมากเพราะสุดท้ายเนี่ย ใครอยู่อันดับหนึ่งหรือว่า ไม่อยู่อันดับเนี่ยของเรามันก็เท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้เนาะส่วนฮีโร่เอพิศาจเนี่ยหรือด้าดาบเราเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะเพราะผมไม่ได้เล่น Atomic นะครับแล้วแต่แล้วว่าใครจะดันไม่ดันเนาะ ส่วนการสำรวจเนี่ย ก็ผ่านได้เกือบหมดไหมก็ยังมีติดบ้างตรงที่เป็นด่านบท7ใช่ไหมบท7นะครับ เป็นเรื่องรองก็คือเป็นเรื่องที่หาขึ้นมาผมไปติดตรงด้วงนะเอาจริง <laughs> ก็ทุกคนน่าจะถึงด่าน7แล้วครับแล้วก็เป็นท้าสู้บอสนะครับก็ถึง EIR เนาะก็พยายามฟาร์มให้ครบทุก เขาเรียกว่าทุกชิ้น ทุกตาเนาะทุกตานะครับตาวุธนะตาอะไรประมาณนี้เนาะ พยายามฟาร์มให้ครบนะครับ แล้วก็ถ้าสู้ราชาหรือว่าเอากระป๋องม่วงมาฟาร์มเนี่ยผมแนะนำว่าช่วงนี้ก็ดองไปก่อนนะแต่ว่าก็ฟาร์มไปนิดนึงก็ได้นะสักประมาณ100ป่องต่อวันก็พอเพื่อเอาของหรือว่าหา speed มาใส่ตัวละคร damage หรือว่าตัวละคร buff speed เรานะ โอเค ส่วนของดองเนี่ยหรือกระเป๋าเราเนี่ยครับก็มาดูของตอนนี้นึงอะก็ไม่มีอะไรนะจริงๆมีกระชาหมายถึงว่ามีตั๋วอะไรเนี่ยผมจะพยายามเปิดเพราะว่าเราต้องการตัวละครมาเล่นนะครับไม่ควรดองนะช่วงเริ่มต้น ส่วนทักษะนะครับ ก็ปลดมาถึงอันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปก็จะถึงอันนี้ละ ส่วน story นะครับผมก็ขาดแค่อันเดียวนะเนี่ยคือข้อดีตอนที่เราอยู่กิลสูงๆครับสามารถไปขอชิ้นส่วนเขาได้หรือเราจะสามารถเอาไปแลกเพื่อทำเป็นตัวการ์ดของไซตามะตรงนี้สามารถกดเรียกได้ว่าจะเอาไหนที่เราไม่มีนะครับ ส่วน House เนี่ยครับที่เปิดมาใหม่นะก็ตรงนี้ก็แนะนำว่าพยายามลง quest ให้เรียบร้อยที่สุดนะก็คือพยายามลงทุกรอบนะถ้ามีหรือลงปาร์ตี้นะเพื่อเอาเพชรฟรีนะครับประมาณนี้เนาะ figure ถ้าใครเปิดตัวละครได้เยอะเนี่ยมันก็บวก status พลัง ID เราด้วยนะ ส่วนอัตราจ้างเนี่ยเรียบร้อยแล้วผมส่งไปประมาณเย็นๆเนาะ โอเคขาดพลังงานไปไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ตรงนี้มีความสำเร็จเนี่ยก็พยายามมารับด้วยนะได้เพชรได้ตังค์ได้เงินอะไรแบบนี้นะครับ เรียบร้อยตรงนี้เนาะ ก็อย่าลืมมาส่งนะครับส่งจ้างนะ ส่วนกิจกรรมหรือการแพ็กเติมอะไรต่างๆเนี่ยเอามาพูดถึงฝึกนินจาแล้วก่อนครับ7 วันเนาะก็วันที่2เนี่ยผมก็ทำครบแล้ววันที่2เนี่ยถามว่านะว่าต้องควรซื้อไหมผมแนะนำว่าก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะซื้อไหมสำหรับผมผมไม่ซื้อนะเพราะว่าผมคิดว่าไอ้ตั๋วเปิดเนี่ยกาชาเนี่ยมัน drop ตามด่านอยู่แล้วนะตามจริงไม่ควรจะซื้อนะผมแนะนำว่าให้ไปซื้อพวกอะไรแพ็คเนี่ยแพ็คพลังงาน อย่างเงี้ยก็ข้ามไปแล้วกันเนาะผมดูมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับหรือไปซื้อแพ็คพวกอาวุธอะไรผมว่ามันคุ้มถึงอนาคตจะหาได้แต่ว่าเรามีช่วงเริ่มต้นมันก็ดีกว่านะครับ แพ็คมือใหม่อะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้เติมซื้อนะให้ดูเลย ฟูบุกินะครับ แล้วก็ซอมบี้แมนเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะเติมนะจริง <laughs> ถ้าเก็บตั๋วดำทันเนี่ยก็คงจะทันคอเมตาอัศวินทันนะครับ แล้วก็ส่วนกิจกรรมเนี่ยในการเติมหรือว่าทำกิจกรรมต่างเนี่ยก็ดูได้นะ ก็คงจะไม่มีอะไรนะตอนนี้ผม เปิด อัตราเชิญเนี่ยก็รอบไป7รอบแล้วนะเอาจริงประมาณโลที่7เนี่ย แล้วแพ็คเนี่ยครับก็เป็นพลังนะน่าจะดันถึงได้ 40,000 ได้นะถ้าวันนี้ถ้าผมเล่นอีกนิดนึงนะ มีอะไรอีกไหมน่าจะไม่มีตรงนี้ ก็เป็นส่วนที่โบนัสแล้วกันนะครับก็คือเป็นส่วนที่แพ็กเกจที่เราจะเด้งมาวันที่2นะก็เป็นโบนัสคู่สัปดาห์ครับก็เป็นแพ็คอยู่ที่ 2,888 ผมแนะนำว่าควรจะซื้อนะอย่างน้อยเราก็ได้พลังงาน150ทุกสัปดาห์นะครับทั้งหมด2สัปดาห์เนาะก็แล้วแต่ว่าใครจะซื้อไม่ซื้อนะแต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับผมคิดว่าเอาเพชรตรงนี้ไปซื้อแยกอาจจะดีกว่านะเอาจริงๆเพราะว่าผมมันไม่กล้าเล่นยาวไงผมเลยไม่ซื้อนะครับเอาจริงนะถ้าใครแบบลังเลว่ามีเพชรอยู่ประมาณพันไม่ถึงพันดิประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นะ6,000 นะก็แนะนำว่าให้ซื้อมานะครับ ส่วน market นะครับในการซื้อของรายวันอย่างที่ผมบอกว่าให้มารีตรงนี้ซื้อของตรงนี้ตามวันเนาะ ต่อสู้นะผมก็จะดองไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เหรียญกิวก็แนะนำว่าให้ซื้อพวก ตำรา skill ต่อสู้นะหรือว่าสายเทคนิคอะไรต่างๆนี่ครับแล้วก็ซื้อตำรา skill ด้วยนะ แนะนำเนี่ยอยู่ประมาณ 3-4 อย่างหรือใครจะซื้อแบบว่าพวกการ EXP การตาอะไรเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อด้วยนะครับไปอัพบวกพลังนะ ส่วนยีเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อการ์ดอัพดาวนะเพราะว่าไปอัพพวกอุปกรณ์นะครับโดยส่วนใหญ่เนาะ น่าจะไม่มีอะไรครับในการอัปเดตส่วนตรงนี้นะ อ๋อแล้วก็ผมก็ซื้อตรงนี้ไปเรียบร้อยนะครับเป็นแพ็ครายสัปดาห์พอดีนะเพราะพรุ่งนี้ก็จะรีใหม่แล้วเราค่อยไปตีอีกรอบหนึ่งเพื่อจะได้กระป๋องม่วงใหม่ครับ อยู่ที่ตกประมาณ ก็คือ360พอดีนะครับ ผมได้ถึงได้กระป๋องม่วงเยอะขนาดนี้แล้วผมก็ พูดถึงรายวันที่ผมจะซื้อนะก็ลืมพูดไปตรงนี้นะ ก็คือตอนนี้ผมซื้อถึง250แล้วครับแล้วก็ป๋องม่วงซื้อแค่วันละ100เพชรนะแล้วก็เงินก็ปกตินะทั่วไป อ่ะ ก่อนจะปิดคลิปเหมือนเดิมนะผมก็จะมานั่งตีเพื่อนนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวผมลองหาคนพลังแบบใกล้ๆกันสักนิดนึงเนาะ เราจะดูว่าทีมเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะ อ่ะอันนี้ก็ได้อนาคินนะผมขออนุญาตนะเขาเป็นพวกกิวที่ผมอยู่นะผมก็ทักไปบอกเขานิดนึงว่าพอดีแบบพรุ่งนี้ผมไม่สะดวกนะมา login เดี๋ยวผมมา login ทีตอนเย็นๆเนาะ โอเคมา ชมนะครับว่าทีมเราไปถึงมันจะประสิทธิภาพดีขนาดไหนในการจัดทีมของผมนะ ก็เปิดมาอย่างเป็นเมตาไนของเรานะก็คือ speed ก็โอเคนะแต่ฝั่งข้ามน่าจะ speed มากกว่าเรานะ เปิดมาจะเป็นเมตาไนครับซับไปที่ 26,000 ครับ อ่ะอย่างไรเราได้ลูกไฟเพิ่มละ วูฟกี่ครับตัดมาครับ10,000โอเคยังแรงอยู่ ราชาครับ โอเคเบาๆต่อไปก็เดนบอลครับดูครับ ชึบ20,000โอ้โหแรงเนี่ยแล้วก็ไมโครพลาสมาครับ <laughs> ตัวละครที่ damage แรงกว่าอะตอมิกนะถ้าปั้นดีๆเนี่ย <laughs> โอเคราชาตีธรรมดาไป ยังดีว่าทีมเราเนี่ยยังมีความถึกของซูเปอร์ดัชชาอยู่นะเอาจริง ทำให้ ulti หรือ skill ต่างๆมันก็ลดลงเบาลงมานะครับเป็นทนายครับไป23,000ครับหมดดงครับเรียบร้อย อ่ะประมาณนี้ทีมรูปแบบของผมนะ สำหรับใครเนี่ยอยากจะ add ID ผมมาหรืออยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์535 ก็สามารถ add ชื่อผมแบบ DTCH นะครับหรือว่าใครหาตัวจริงก็ไม่เจอก็ลองผมจะเขียนประกาศอยู่ตรงนี้YouTube DTCH ครับ ส่วนในคลิปวิดีโอในการอัปเดตของวันที่2เนี่ยผมก็มีประมาณเพียงเท่านี้ครับใครอยากเพิ่มข้อมูลตรงไหนหรือว่าสอนผมอะไรตรงไหนหรือว่าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็สามารถเพิ่มเติมผมได้ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพครับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
Although it's hard, I know I gotta keep up. No time to lay, to drift away. I feel my space.